สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการเทคานนะคะ หลังจากที่เราเสียบแผ่นแล้วก็เข้าแบบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเทคานหรือว่าเททับหลังค่ะ แต่เนื่องจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทำให้เกิดปัญหาใหญ่คือรถปูนไม่สามารถที่จะเข้ามาเทบริเวณจุดนี้ได้นะคะ เราก็เลยต้องแก้ไขปัญหาหน้างานค่ะ โดยใช้วิธีการ วางแบบเหล็กต่อๆกันมาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข็นปูนเข้ามาเทบริเวณ คานทับหลังตรงนี้ให้ได้ค่ะ ระยะห่างนะคะ ความไกลของรถปูนจนถึงจุดนี้นะคะ ก็ประมาณ 100 เมตรค่ะ
1669
รถปูนที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นรถปูนขนาดเล็ก 3 คิวค่ะ แล้วก็จะให้รถปูนนะคะ จอดรอจนกว่าเราจะเทเสร็จนะคะ ขนาดคานทับหลังของเรานะคะ เป็นคานขนาดใหญ่ค่ะ เป็นคานที่มีความสูง 40 เซนติเมตร ความกว้างโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะคะ ปูนที่ใช้เทนะคะ ทางเจ้าภาพก็สั่งมาจะเป็นปูนสเตรง210 ค่ะ ราคาคิวละ 1,800 บาทค่ะ ช่างที่ทำการเข็นปูนนะคะ เราก็จะมีช่างเข็นปูน 2 คนนะคะ รถเข็น 2 คันค่ะ ส่วนช่างที่เหลือของเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่ใช้ ถังปูนนะคะ ตักปูนเทลงไปในคานค่ะ การใช้กระป๋องปูนตักปูนเทลงไปในคานแบบนี้นะคะ ก็จะดีอีกอย่างค่ะ ก็จะทำให้คานของเรานะคะ ไม่แตกค่ะ แต่ก็ทำให้งานช้านะคะ เนื่องจากรถปูนที่จอดรอนานนะคะ ก็อาจจะทำให้ปูนนะคะ หมดอายุก่อนได้ค่ะ สำหรับรถปูนที่จอดรอนะคะ ก็จะต้องจอดรอไม่เกิน 2 ชั่วโมงค่ะ เพราะจะมีผลต่อ คุณภาพของปูนนะคะ การทำคานที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นคานด้านบนเราจะต้อง มีไม้จำนวนมากนะคะ ในการตีเข้าแบบยึด สำหรับป้องกันไม่ให้แบบแตกค่ะ ส่วนไม้จำนวนมากเหล่านี้นะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าภาพค่ะ เนื่องจากเจ้าภาพนะคะ ก็มีไม้เก่าที่ไม่ได้ใช้งานจำนวนมากค่ะ ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยนะคะ สำหรับหน้างานตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรถปูนที่เราสั่งมานะคะ เป็นรถปูนขนาด 3 คิวค่ะ แล้วก็จะปล่อยปูนใส่รถเข็นเล็กนะคะ จากนั้นเราก็จะทยอยเข็นไป เทจนเต็มคานค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานก็จะมีทุกที่ค่ะ เราก็ต้องแก้ไขหน้างานเฉพาะหน้านะคะ รถปูนเข้ามาไม่ได้เราก็จะใช้รถเข็นแบบนี้ค่ะ ทยอยเข็นไป อะไรก็ไม่สู้แรงคนค่ะ ช่วยกันคนละไม้ละมือก็เสร็จค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการทำรั้วกำแพงตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ เมตรละ 3,500 บาทค่ะ ก็จะเป็นรั้วที่มี ระยะห่างของช่องเสาช่องละ 2 เมตร ความสูง 1 เมตร 50 ค่ะ ใช้สเตย์ต้นเว้นต้นนะคะ ใช้เสาไอ18 ในการทำรั้วค่ะ ส่วนคานก็จะมีเฉพาะช่วงคานบนค่ะ คานคอดินไม่มีนะคะ เหล็กที่ใช้ทำคานนะคะ ก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด 4 หุนค่ะ ส่วนปลอกคานก็จะเป็น ปลอกคานขนาด 15 คูณ 20 เซนติเมตรค่ะ แบบจำนวนมากที่แม่น้องซันนำมาใช้นะคะ ก็เช่ามาค่ะ ก็จะเป็นแบบที่เช่าเหมามานะคะ ประมาณ 10,000 บาทค่ะสำหรับค่าเช่าแบบสำหรับงานนี้นะคะ ก็จะได้ทั้ง แบบเทคานแล้วก็ทำสะพานทางเดินด้วยค่ะ ระยะห่างของสเตย์นะคะ ก็จะมีความยาว รวมสุทธินะคะ 1 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเทคานที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ทางเจ้าภาพ ต้องการที่จะนำดินเข้ามาเทจนเต็มค่ะ จากนั้นก็จะ ทำการ ก่ออิฐหรือว่าทำรั้วในอนาคตค่ะ ก็เลยจะต้องใช้ คานที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนัก การทำ รั้วต่อขึ้นไปในอนาคตค่ะ รั้วก็จะมีความยาวทั้งหมดนะคะ ประมาณ 60 เมตรค่ะ ระยะเวลาการทำงานนะคะ ก็ ใช้เวลาทั้งหมด 12 วันค่ะ ช่างก็จะเทจนเต็มหลังคานะคะ หลังจากที่เทเสร็จนะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ เราก็สามารถที่จะแกะแบบได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ